หวัด ท่านผู้บริหารธนาคาร แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันอภิญญาติยิ่งดี ในนามของธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ พิธีฉลองเปิดธนาคารเกียรตินาคิน สาขาชัยนาทอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ และในลำดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมการแสดงรำอวยพรชุด ระบำกฤษดาพินิหาร จากน้องๆนักเรียนโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ